มาเด้อ มากินหมกปลาซิว
หมกจังได๋ ทันได้หมกอยู่
อย่างแซ่บ
ทันได้เก็บอีตู่อยู่
ไปหาผักอีตู่กับตะไคร้ก่อน ได้มื้อละหมกอยู่
สองหมก
หมกกินกับตำบักหุ่งอย่างแซ่บ
งัวมันเข้าว่ะ อันนี้สดอยู่เลย บ่ตาย ถ้าตายโดนไปเลย
มื้อที่ใดนี่
อันนี้มื้อที่ 3
ได้จักหมกแล้ว ห้าหรือหก
ได้หกหมกแล้ว นี่ตัวทอแขนนี่